ดราม่าอีก ไรอัล ไมค์หมดหนี้ปฏิเสธถ่ายรูป โดนพระถามทำไมต้องแบ่งแยก ไรอัล ไมค์หมดหนี้ เจอดราม่าปฏิเสธถ่ายรูป หลังถูกว่าจ้างให้ร้องเพลงในงานประจำปีของทางวัด ก่อนโดนพระถามทำไมต้องแบ่งแยก เป็นนักร้องขวัญใจแม่ยกสำหรับไรอัล กาญจนบัณฑิต หรือไรอัล ไมค์หมดหนี้ เจ้าของแชมป์รายการไมค์หมดหนี้ 200 สมัย ด้วยน้ำเสียงที่หวานเพราะจับใจจนถูกยกให้เป็นลูกชายแห่งชาติประจำรายการ แต่ล่าสุดดูเหมือนจะมีดราม่าขึ้นมาอีกครั้ง เมื่อทางเพจ Facebook คนลูกทุ่งได้มีการเผยเรื่องดราม่าเมื่อวัดแห่งหนึ่งในจังหวัดพิษณุโลก ได้จ้างไรอัลไปร้องเพลงในงานประจำปีของทางวัด และทางเจ้าอาวาสได้มีการเชิญไรอัลมาถ่ายรูปเป็นที่ระลึก แต่ได้รับการปฏิเสธ โดยอ้างว่าไม่สะดวกและไม่ให้ถ่ายภาพแต่อย่างใดโดยเมื่อวันที่ 4 มกราคม เพจ Facebook คนลูกทุ่งได้ระบุว่าไรอัล ไมค์หมดหนี้ โดนพระถามเป็นมุสลิมทำไมต้องแบ่งแยก กลายเป็นประเด็นเดือดขึ้นมาทันที ในกรณีที่วัดแห่งหนึ่งในจังหวัดพิษณุโลก ได้จ้างไรอัลไปร้องเพลงในงานประจำปีของทางวัด และทางเจ้าอาวาสได้มีการขอให้ไปถ่ายภาพร่วมกัน หลังจากร้องเพลงจบเพื่อเก็บไว้เป็นที่ระลึกในการจัดงานในแต่ละปีโดยครั้งก่อนวัดเคยจ้างนักร้องสาวหมอลำ แอนอรดีมาร้อง ก็ได้มีการขอให้ถ่ายภาพเพื่อเก็บเอาไว้ แต่ครั้งนี้ทางวัดอยากได้ไรอัลมาทำการแสดง ได้มีการตกลงและจ่ายค่าตัวไปเป็นที่เรียบร้อยก่อนการแสดงแล้วนั้น แต่เมื่อจบการแสดงเจ้าอาวาสได้มีการเชิญไรอัลมาถ่ายภาพเป็นที่ระลึก แต่ได้รับการปฏิเสธ โดยอ้างว่าไม่สะดวกและไม่ให้ถ่ายภาพแต่อย่างใดนอกจากนี้เพจ Facebook ของทางวัดดังกล่าว ได้มีการพูดถึงประเด็นที่ไรอัลไม่ขอถ่ายรูปกับพระสงฆ์เป็นเรื่องของการแบ่งแยกศาสนาพุทธกับศาสนาอิสลามหรือไม่ ซึ่งเรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อนั้นคงต้องติดตามกันต่อไป